วันนี้เรามาดูวิธีการดูค่าคอมมิชชั่นจากแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ เดี๋ยวนักไก่จะเลือกหาสินค้าสักตัวนะครับ ยกตัวอย่าง Air Carrier นะครับ เราก็จิ้มเข้าไปที่สินค้านะครับ แล้วจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เราสังเกตลูกศรข้างบนนะครับ
ให้เราเอานิ้วจิ้มลงไปนะครับ
ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับ
ตรงนี้จะเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นที่เราได้นะครับ
เขาจะบอกอัตราค่าคอมที่เราได้อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำนวณโดยประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูนะครับว่าค่าคอมเราได้จากทางไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้ครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เขาจะมาบอกว่า
ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดที่มาของค่าคอมมิชชั่นนะครับ เช่นโซเชียลมีเดีย Shopee Video แล้วก็ Shopee Live นะครับโซเชียลมีเดียก็คือเราไปแปะลิงก์ไว้ที่ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะครับ หรือทางใดทางหนึ่งเป็นเว็บไซต์ก็ได้ครับ เราเอานำลิงก์ของเราไปแปะไว้นะครับ ต่อมาก็เป็น Shopee Video นะครับ ทาง Shopee เขาจะมีช่องทางให้เราลงวิดีโอเพื่อเอ่อนำเสนอสินค้าได้นะครับ เราก็นำลิงก์ไปแปะแค่นั้นเองครับ แล้วต่อมาก็เป็น Shopee Live ก็หมายถึงว่าเราไลฟ์สดได้นะครับสำหรับคนที่มีสิทธิ์สามารถไลฟ์สดได้นะครับ ไลฟ์ใน Shopee นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันใหม่นะครับ ถ้าใครสนใจข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับการหารายได้เสริมนะครับ ก็แจ้งเข้ามานะครับ ว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ขอบคุณมากครับผม